สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ มาผมมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้าครับ เมื่อวานฝนตกครับล้อมผาบ่แล้ว มีกบตัวหนึ่งออกลักลอบออกไปครับพี่น้อง ฝ่าไว้หันละโดฝ่าไว้หันละอย่าให้มันหนี เพิ่นออกไปแล้วเพิ่นสิเข้ามาครับ โดแนมไปเห็น โดแนมไปเห็นโดไปคุบไว้เบิ่งครับ เฝ้ากบไว้ครับ <laughs> ฝ่าไว้หันละเดี๋ยวสิไปเอามันเข้าเอง เออบักน้อยๆเฮาแล้ว ว้าอยู่หันละ เดี๋ยวไปจับกบก่อน กำลังล้อมครับเมื่อวาน ลื้อแล้วตัดหญ้าแล้ว กำลังว่าสิล้อม ฝนตกลงมาโอ้ยก็เลยตอกหลักไว้ก่อนครับบ่ได้ฝังพื้น เพิ่นก็เลยออกได้ครับ เบิ่งพี่น้อง น่ะฝนลิ้นออกมาฝนไงอีกเหรอ เอาโดโดโด คุบไว้โดคุบไว้ <laughs> คุบไว้คุบไว้เอามือคุบไว้ เอาอยู่บนนออยู่บนนอโดวะ เออฝาไว้ฝาไว้ฝาไว้ ฝาไว้ฝาไว้ ไป ปึ้ม <laughs> โดวะ น่าสิให้โดจับเองโดวะ ถ้าโดจับเองโดสิคาบข้อซิดเลย <laughs> เพิ่นเคยจับกบที่มันออกข้างนอกนะพี่น้อง โดคาบได้โดซีดลงบ่อเลยเมื่อวานเมื่อก่อน เป็นตะเบิงแฮง นี่ <coughs> เบิ่งน้ำฟังนี่ครับน้ำกันหน้า หลายแห้ง เบิ่งเนี่ยท่วมขึ้นมาจนว่า รอแค่ป้าครับพี่น้องเดี๋ยวก็มีป้าให้ใส่เบ็ดแล้ว เบิ่งฝั่งนี้ท่วมขึ้นมาจนสิฮอด สวนผักพ่อลุงเลยนี่ นี่ครับ ต่อขึ้นหมดละพี่น้องต่อเอาขึ้นมาหมดเลยแพร่แยงต่อเอาขึ้นมาฟังหมดเลย แต่ว่าเมื่อวานบ่าวโทนเหลือมาฮอดแค่นี้ เนี่ย เหลือมาฮอดแค่มึงนี้ แล้วก็ตัดหญ้ามาฮอดแค่นี้ครับ เดี๋ยวสิล้อมใหม่ครับ ล้อมดีๆ กบก็จั่งซี้ล่ะครับ กบมันออกไปมันก็เข้ามาคือเก่า มันออกมามันบ่ได้ออกมาหยังเด้พี่น้อง มันออกมานั่งเล่นในกันแท้เด้ แต่แม่นยามคืนมีคนมาไต่ก็เสร็จครับ แต่เขาบ่มาไต่ดอก เพราะว่าเฮานอนเฝ้าอยู่ คันผู้ใดมาโดเห่าบ่าวโทนส่องไฟใส่เพิ่นก็ถอยแล้ว เพิ่นก็บ่กล้าย่างเข้ามานะครับ เพิ่นสิไต่อยู่แต่ทางพุ้นล่ะ เบิ่ง บักหอยขม บักหอยขมขึ้นมาจับอยู่ในเสาไม้น่ะแหม เบิ่งครับนะ นั่นดำๆ นะ ในหัวน้ำพุ มีแต่หอยขมเลยครับนะ เบิ่งน้ำจนสิท่วมหัวน้ำพุผมแล้ว โด องครักษ์โด แนมเห็นกบแล่นมาคุบกบไว้ <laughs> สุดยอด นี่ครับ เบิ่งบักหอยขม เป็นดำๆ เลยนำไอ้เศษหญ้าที่ผมตัดมื้อวานเบิ่งเตี้ย เป็นดำๆ เลย มีแต่หอยขมครับ นี่กบ นี่ เบิ่งครับพี่ เป็นดำๆ เลยหอยขม หอยเชอรี่ก็มี หอยขมก็มี ฝั่งนั่นสิบ่ล้อมครับ ฝั่งนั่นสิรื้อออกเลย แล้วก็สิตัดหญ้าให้มันเป็นแป้นดีๆ สิล้อมเอาแต่ฝั่งทางพี้นะ ให้ฝั่งนั้นมันสิได้เอาดอกไม้มาปลูกงามๆ บัดนี้ ตัดหญ้าออกดีๆ เป็นแป้นแล้วเอาดอกไม้มาปลูกบัดนี้ โอ้ย งามโพดพี่น้อง เช้านี้ บรรยากาศฝนริน เดี๋ยวสิเตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ มีรอบก่อนรอบที่แล้วน่ะ มีคอมเมนต์เข้ามาว่า อยู่เสียข้าวสุก เพิ่นว่าประมาณว่า น้องเดินทางมาถึงแทนที่จะได้กินข้าวจะได้นอน เพิ่นว่า น้องมาถึงต้องมาเล่นมารอกว่าจะได้กินข้าว เพิ่นว่า อยู่เสียข้าวสุก เปลืองข้าวสุกเฉยๆ เพิ่นว่า คือรอบก่อนที่แม่หน่อยเพิ่นมานั่นเด้อ รอบก่อนที่แม่หน่อยเพิ่นมาน่ะ เพิ่นโทรมาสั่งไว้ว่าบ่ต้องเฮ็ดกับข้าว นึ่งแต่ข้าวไว้ กับข้าวมีไปแล้วทางพี้ ซื้อไปแล้ว เตรียมไปแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ พวกผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะครับเนาะ แต่รอบนี้แม่หน่อยโทรมาสั่งไว้แล้วว่า ให้แกงหน่อไม้เด้อ หมกปลาเด้อ ต้มเป็ดเด้อ ซั่วไก่เด้อ จั่งซี้ นี่ถ้าโทรมาบอกแบบนี้ พวกผมก็เฮ็ดไว้ให้ครับ มันเป็นการประสานงานกันไว้แล้ว คือเพิ่นเดินทางมาเป็นจั่งใดก็จั่งซั้นล่ะครับ เพิ่นก็ได้บอกก็ได้เตรียมกันไว้แล้ว บ่แม่นว่าทางพุ้นก็ซื้อมา ทางนี้ก็เฮ็ดไว้ ก็ถิ่มซั้นแหล้ว เพราะฉะนั้นแล้วมองเห็นอะไรใน 8 นาที ถ้าไม่เข้าใจให้ถาม ถ้าบ่เข้าใจให้ถามครับ ถ้ายังบ่ฮู้ความหมายก็ให้ถาม บ่แม่นเห็นปึ๊บก็นำถล่มคอมเมนต์ด่าเข้ามาโลด เขาสิว่าเป็น FC ไปไสดา เบิ่ง เวลาเฮาไปย่างถ่ายคลิปมันก็ตกใส่ ย่างเข้ามามันก็หยุดโลด หมายความว่าจั่งใดฝนนี่แหม ฮะ เว้ย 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 ว่าแต่มันค้างใส่ไผ เว้ย ไอ้ตูดู ตูดูมาทำไม ฮะ หืม ตูลูมารอรับเอื้อย ตูลูว่าเอื้อยสิมามื้อนี้ ตูลูมารอรับเอื้อยครับ บักน้อยๆก็ <laughs> จั่งแม่นคึก บ่ได้เห็นตูลูโดนคึกครับ <laughs> ว่าบ่ได้พ้อตูลูโดนเลยเด้ โอ้ย งุดหงิด งุดหงิด <laughs> นักเลงขนาด ปล่อยลงไปนี่ถอยหลังสามก้าว <laughs> ปล่อยลงไปก็กลายเป็นดุกดิกเกียร์อาทันที โอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ